ต้องกล่าวขอบคุณครับ ขอเสียงตบมือให้กับทีมจัดงานวันนี้ด้วยนะครับ ขอเสียงตบมือให้กับทีมงานยืนหยุดขังด้วยนะครับ ขอเสียงตบมือให้กับทีมงานของยานพันธ์ด้วยนะครับ คือกล่าวอื่นต้องขอเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ คือไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่ผมรู้สึกว่าอย่างน้อยยังมีพวกเราที่ยืนหยุดขังพวกพี่ๆแม่ๆน้องๆอีกหลายคนนะครับ ที่ยังพยายามยืนหยัดสิทธิ์เพื่อที่จะทำเพื่อคนที่อยู่ในคุกให้ได้ออกมานะครับ ต้องกราบขอบคุณจริงๆ วันนี้เราอย่าท้อ เราลองมองดูคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับ จริงๆเขารับรู้นะครับ ว่าวันนี้เราทำเพื่ออะไร เขาเห็นด้วยนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะอยู่ในมุมของเขา แต่อยากให้มีกำลังใจว่าเขาไม่ได้ลืมพวกเราหรอกครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกพิเศษและรู้สึกมีความหวังมากขึ้นคือ ขอบคุณน้องๆ และทีมงานยืนหยุดขังนะครับ ที่เห็นความสำคัญของประเด็นปัญหาพี่น้องยานพันธ์นะครับ เราต้องเผชิญกับปัญหาเดียวกันครับ วันนี้น้องบุ้งนะครับ บุ้งที่ได้เสียชีวิตไปนะครับ ถ้าบุ้งยังอยู่นะครับ ผมกล้ายืนยันว่าบุ้งก็จะไปเยี่ยมพี่น้องยานพันธ์ที่กพลครับ ขอเสียงตบมือให้กับน้องบุ้งของเราแม้วันนี้บุ้งจะไม่อยู่ก็ตามนะครับ แล้ววันนี้ขอบคุณมากที่ทีมงานวันนี้จัดงานวันนี้ พวกเรายังยืนอยู่ มันเป็นการบอกให้คนในไทยสังคมไทยได้เห็นว่า 63 64 65 เราสู้กันมาตลอด แล้ววันนี้เรายังอยู่ครับ ขอเสียงตบมือให้กับเราอีกครั้งหนึ่งครับ เราไม่ได้หายไปไหน แต่เรายังสู้อยู่ในวิถีของเราเพื่อคนที่อยู่ในคุก และวันนี้เราเชื่อมโยงกันครับ พี่น้องยานพันธ์เอง ก็สู้เพื่อสิทธิและเสรีภาพ และสิทธิที่เขาควรที่จะได้รับ บุ้งเองและพวกเราที่ยืนหยุดขังเอง ก็สู้เพื่อคนที่อยู่ในเรือนจำและเพื่อคนไทยได้มีสิทธิและเสรีภาพนะครับ เรากำลังทำเพื่อคนทั้งประเทศ แม้ว่าวันนี้มันมีกระแสขึ้นและก็กระแสลง อย่าไปท้อถอยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนรับรู้ว่าเราทำเพื่ออะไร วันนี้ผมดีใจที่ได้มาเจอบุ้งอีก แล้วก็ดีใจที่เห็นรูปของอานนท์ด้วย ถ้าอานนท์รู้ว่าพวกเรายังเล่นสงกรานต์และยังนึกถึงพวกเขา เขาก็คงจะมีกำลังใจและเพื่อนอีกหลายคนครับ แล้วก็เราเป็นเนื้อเดียวกันครับ เป็นกำลังใจน้องยานพันธ์และพวกเราทุกคนครับโอบกอดกันด้วยรักและเสรีภาพของพวกเราครับ ต่อจากนี้ไปเรายังคงต้องยืนหยัดและสู้อีกเยอะครับ อย่าหมดหวัง อย่าหมดไฟนะครับ ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่มีใครทำนะครับ สิ่งที่เราทำมากันโดยตลอด 3 ปี 4 ปีที่เราสู้กันมา เราอยู่ตรงนี้เราเสียเลือดเสียเนื้อ แต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้เราไม่เสียคือหลักการของเรายังอยู่ครับพี่น้องครับ หลักการและนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะทำให้เราชนะครับศรัทธาของเรายังอยู่ใช่ไหมครับพี่น้อง
ใช่
เรายังเชื่อมั่นในหลักการประชาธิปไตยใช่ไหมครับพี่น้อง
ใช่
เรายังเชื่อมั่นในสิทธิและเสรีภาพของประชาชนทุกคนใช่ไหมครับพี่น้อง
ใช่
แล้วเราจะทำเพื่อคนทุกคนที่อยู่ในประเทศนี้อีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้คนมีเท่านี้ไม่เป็นไรที่ผ่านมา คนมีเยอะแล้ว เอาแค่นี้ก็พอปีนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่อย่างน้อยยืนยันว่าสงกรานต์ปีหน้าสงกรานต์ปีถัดไป ก็ยังจะมีพวกเราที่เรียกร้องสิทธิให้คนไทยและให้เพื่อนของเราที่อยู่ในเรือนจำและเขาจะต้องได้รับการปลดปล่อย และเพื่อบุ้งของเราครับ เขาจะต้องไม่ตายฟรีใช่ไหมครับพี่น้อง
ใช่
บุ้งจะยังอยู่กับเราตลอดไปและทุกวินาทีครับ บุ้งไม่ได้เคยตายไปจากเราครับ แต่บุ้งยังมีชีวิตอยู่และสิ่งที่พวกเราทำทุกวันนี้ นี่แหละครับ คือการสืบสานเจตนารมณ์ของบุ้งและสิ่งที่พวกเราเข้าไปช่วยพี่น้องยานพันธ์นี่แหละครับ คือเจตนารมณ์ถ้าบุ้งยังอยู่ พวกเรายังอยู่ เราจะไปร่วมกันครับเราไม่ว่า ทุกยากลำบากเกิดขึ้นกับประชาชนไม่ว่าประเด็นอะไร ผมเชื่อมั่นครับว่า พวกเราทุกคนที่ชู3นิ้ว เราไม่ทอดทิ้งประชาชนครับ ชู3นิ้วด้วยกัน แล้วพูดพร้อมกันครับศักดินาจงพินาศ
ประชาราษฎร์จงเจริญ
ศักดินาจงพินาศ
ประชาราษฎร์จงเจริญ
เผด็จการจงพินาศ
ราษฎร์จงเจริญ
เผด็จการจงพินาศ
ประชาราษฎร์จงเจริญ
สุขสันต์ปีใหม่ไทยครับ พี่น้องประชาชนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่บอยพันล่างด้วยนะครับ ที่หาเป็นกำลังใจ ตามคำขอครับพี่น้องใช้แรงงานขอมาครับจัดให้แล้วครับ มาเลยครับผม มาลำลง ลำวงครับลำวงครับ